สวัสดีครับ มาพบกับโฟ เค อาร์ Smart Car ครับ วันนี้ครับ คุณลูกค้าก็จะมาพบกับ Revo ครับ สองจุดสี่ เอ็น ที ปี สองพันยี่สิบสอง ครับผม เป็นแคปตัวเตี้ยนะครับ ก็จะส่งลงล้อเรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็เดี๋ยววันนี้พิเศษเลยนะครับ จะมาจัดโปรโมชั่นเรื่องของราคาให้ครับ วันนี้ ขายไม่ถึง สี่แสน แน่นอนครับ ปี ยี่สิบสอง นะ ต้องย้ำก่อน อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยครับ นี่ ไฟหน้าฮาโลเจน ใสๆแบบนี้นะครับ งานโครเมียมโดยรอบ นี่เงาเงาแบบนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวให้ดูทางด้านเครื่องยนต์ก่อนเลยนะครับ ว่ามีการปรับแต่งมาหรือเปล่านะครับ อ่ะลองมาดูมาชมกันครับผม โหเลี่ยมๆเลยนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับผมนี่เป็นขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ นี่เดิมๆเลย ก็ไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆมานะ อ่า เดี๋ยวมาดูแผ่นเพจนะครับ อ่า แผ่นเพจปียี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสอง ต้นปีเลยนะครับ แล้วก็น็อตฝานะครับ ไม่แกะไม่ถอด ข้างเครื่องใสๆนะครับผม อ่ะ ก็ระบบ อี จี อาร์ ต่างๆอยู่ครบครับ ก็มีรับประกันหลังการขายให้นะ แล้วก็รับประกันเรื่องของโครงสร้างว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อนะครับผม นี่ ชิ้น กันชนชิ้นแก้มไม่อ้าแน่นอนนะครับ ได้เป็นล้อแม็ก นี่เป็นล้อทอง หล่อๆเลยนะครับ ของใหม่จัดให้เลยเรียบร้อยนะครับ ได้ไฟเลี้ยวตรง มุมกระจก เรียบร้อยนะรุ่นนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแคปเปิดนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับผมพวกคลิปแบบละเอียดละเอียดอ่ะคุณลูกค้าอาจจะเคยแบบว่า ดูไปบ้างแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็คือจะมาจัดเรื่องของราคาให้เป็นพิเศษเลยนะครับ นี่ แคปเปิดกว้างๆแบบนี้เลย ภายในสวยๆเรียมๆเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยววันรับรถนะครับ ก็จะมีการขัดล้างคันสปายอีกรอบหนึ่งนะครับ เคยเปิดราคากันอยู่ประมาณสี่แสนกลางๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้หน้าร้านก็ลดราคาลงมาเหลือสี่แสนกับเก้าพันบาทนะครับ เดี๋ยวรอฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปได้เลยนี่โอเคปะครับไปกันต่อ สีตัวรถบางๆเลยนะครับคุณลูกค้าอ่ะจัดล้อให้แล้วทั้งสี่วงเลยสติ๊กเกอร์ Z Edition อยู่ครบนะครับแม็กไลเนอร์เบิกของใหม่นะครับแต่เดี๋ยววันรับรถก็จะมีการขัดเคลือบเงาลงน้ำยาให้นะครับอ่ะมาต่อกันที่ด้านท้ายครับ ก็สำหรับด้านท้ายนะครับผมนี่ไฟสวยนะ ไม่แตกไม่บิ่นไม่ร้าวนะครับ มีเป็น เหล็ก เขาเรียกว่าอะไรนะกันชนท้ายใช่ไหม อ่ะเป็นเหล็ก อ่าเป็นเหล็กกันชนท้ายนี่ไดไทเทเนียมแบบนี้หล่อๆนะครับ ใช้งานได้นะ ก็ได้อยู่
แรงครับ
ใช่ครับ แข็งแรงทนทานนะครับผม โลโก้โครเมียมอยู่ครบนะครับ รุ่นนี้ยังไม่มีกล้องถอยนะครับ อ่า แล้วก็ด้านท้ายก็จะเป็น เอ่อ มีเป็นหลอดไฟซิ่ง หลอดไฟแต่งใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สองด้านเหมือนกัน ใช่ครับผม พร้อมใช้งานนะครับ สีสันสวยงามครับคุณลูกค้า นี่ผมดูไว้แล้วนะครับ สีเดิมๆบางๆเลย เป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ อ่ะคันนี้ได้เอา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 สคบหล่นไปแล้ว <laughs> ขออภัยด้วยครับ อ่ะ ก็คันนี้ก็จะมีเป็นรีโมทกุญแจครบสองดอกนะ ดอกธรรมดาดอกหนึ่ง นี่ครับ ชัดเจน มาเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กัน เรื่องของออปชันอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะ ในรุ่น Entry นี่ดูเลขไมล์ครับ เพียงแค่ สี่หมื่นสองพัน โลครับ เลขไมล์แค่ สี่หมื่นสองพัน โลถือว่าน้อยมากๆเลยนะ แล้วก็คันนี้ได้ชุด หัวเกียร์ซิ่งนะครับ เป็นของงาน Not Racing นะครับ เรียบร้อย อ่ะ แล้วก็เป็นจอทัชสกรีนนะครับ นี่ใช้งานง่าย ครับ Android Auto Apple CarPlay เรียบร้อยนะครับคุณลูกค้า อ่า นี่สภาพโดยรวม สวยใสไร้ตำหนิไม่มีที่ติตรงไหนเลย นะครับคอนโทรคอนโซล เดิมๆเลี่ยมๆสวยๆเลยนะครับร่องรอยขูดขีดใดๆนี่คือ แทบไม่มีเลย นะครับผม อ่ะแล้วก็รถก็มีการเช็คระยะเข้าศูนย์ถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วนะ ต่อไปก็อีกหมื่นโลค่อยไปถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับนี่สมุดคู่มืออยู่ในเก๊ะครบเลยนะครับ เก๊ะล่างเก๊ะบนนี่แล้วก็คันนี้ฝ้าเพดานก็ทำสปาให้แล้วนะครับร่องรอยการเจิมนี่ เอ่อน่าจะเคยเจิมมานะครับ แต่ว่ามีการทำสปาให้มันก็เลยสะอาด หลุดล็อกหายไปนะครับ โอเคครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ คุณลูกค้าสวยแน่นอนนะครับ ก็หารถใช้งานนะครับ ก็แนะนำเป็นคันนี้เลย คือคุณลูกค้าจะได้ปี สองพันยี่สิบสอง ปีใหม่ไมล์น้อยแล้วก็เดี๋ยว จัดราคาให้ไปครับ ก็ตอนนี้ราคาหน้าร้านนะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่แสนกับอีก เก้าพัน บาท เท่านั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟังกันนะครับ ก็ได้เป็นรีโวนะครับผมตัว สองจุดสี่ Entry นะครับ ปี ยี่สิบสอง จะทรงลงล้อนะครับ เกียร์ธรรมดาเลขไมล์สี่หมื่นกิโล เข้าเช็คระยะให้แล้วนะครับ สุดพิเศษครับ จากราคา สี่แสนกลางนะ หน้าร้านปรับลดลงมาเหลือ สี่แสนกับ เก้าพัน บาทครับ ส่วน เฉพาะคลิปนี้ครับสุดพิเศษเลยนะ ลูกค้าเครดิตดี ซื้อเงินผ่อนครับลดเพิ่มเติมให้อีก สองหมื่น บาทครับ เหลือ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะครับผมสนใจครับ โทรมาได้เลยที่ KRsmartCar ครับ หรือ แอดไลน์เพิ่มเติมได้ที่ แอท เคอาร์สมาร์ทคาร์ ได้เลยครับ ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับ แล้วในคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมาแนะนำกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ